ต้นผักกูดเดิมๆอยู่ในป่า แต่เมื่อเรานำมาปลูกแถวบริเวณบ้าน ก็สามารถปลูกได้ต้นโตได้ขนาดนี้ หรืออาจจะโตกว่านี้นะคะ ซึ่งต้องใช้เวลา หากเป็นคนชอบความเขียวขจี ชอบให้บริเวณบ้านมีต้นไม้เขียวๆ ไว้ผ่อนคลายสายตา ต้นผักกูดก็เป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่ควรนำมาปลูก เพราะนอกจากผ่อนคลายสายตาได้แล้ว ยังสามารถใช้ใบไปทานทำอาหารได้อีกด้วยค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่าจะมาปลูกซ่อม หรือปลูกเสริมต้นผักกูดในแปลงปลูกที่ไม่มีต้นผักกูดนะคะ มาปลูกเสริมในแปลงปลูกเดิมนะคะ นี่คือบางส่วนของแปลงปลูกเดิมค่ะ แปลงปลูกผักกูดตรงนี้ใช้เวลาปลูกมาสามปีนะคะ ต้นจึงโตได้แบบนี้ ตอนแรกๆก็ต้นเล็กอยู่นะคะ ต่อมาเขาก็โตขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อนๆดูใบผักกูดสิคะ ใบยาวนะคะผักกูดโดยปกติทั่วไปก็ใบจะยาวค่ะ แต่ที่เราเห็นยอดสั้นๆ บางครั้งเขาตัดยอดมาจากต้นที่ยังไม่โตถึงขนาด สองสาม ปีนะคะ หากต้นโตเป็น สองสาม ปีใบก็จะยาว หากต้นที่อายุเกิน หก เดือน ถึง หนึ่ง ปีใบก็สั้นค่ะ นี้คือยอดอ่อนของต้นนี้ค่ะ เริ่มม้วนแล้ว บางคนชอบทานยอดแบบนี้นะคะ เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกอร่อยค่ะ ต้นใกล้เคียงกันก็มียอดอ่อนเหมือนกันนะคะต้นใหญ่ๆเหล่านี้อายุประมาณสามปีแล้วค่ะ จะให้ยอดผักกูดแก่เราบ่อย ประมาณ สองสาม วันก็จะแทงยอดขึ้นมายอดหนึ่งนะคะ เราก็สามารถเก็บผักกูดได้วันเว้นวันในแปลงปลูกที่มีต้นหลายๆต้น หากเรามีต้นนิดหน่อยก็ สี่ห้า วันเก็บครั้งหนึ่ง ก็พอทานในครอบครัวแล้วค่ะ วันนี้ย่าก็จะมาซ่อมต้นผักกูดส่วนหนึ่งนะคะ ที่เป็นพื้นที่โล่ง เพราะเป็นพื้นที่ติดกำแพงเดี๋ยวมาซ่อมต้นผักกูดกันดีกว่าค่ะ การซ่อมก็คือการปลูกเพิ่มค่ะ จากพื้นที่เดิมที่มีต้นผักกูดอยู่แล้ว ตรงนี้อยู่หลังบ้านนะคะ ตอนที่ทำแปลงผักกูดใหม่ๆ ตอนนั้นก็กลัวงูค่ะ ก็เลยซื้ออวนนี้มากั้นไว้ อวนเมื่อสามปีที่แล้วจะเป็นเส้นหนาและเส้นถี่ค่ะ เส้นถี่หมายความว่าเวลาเราตัดก็จะตัดยากค่ะ เพราะเส้นเหนียวมาก ซึ่งผิดกับอวนสมัยนี้นะคะ อวนสมัยนี้เส้นจะบางลงซึ่งพื้นที่อีกฝั่งหนึ่งจะติดกำแพงค่ะ และตรงนี้โล่งๆ ไม่มีต้นผักกูด ย่าย่าก็คิดว่าจะนำต้นผักกูดมาปลูกเพิ่มนะคะ เพราะตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ร่มรำไรอยู่แล้ว เราไม่ต้องเตรียมอะไรมากค่ะ เพียงแค่นำต้นพันธุ์มาปลูกเพิ่มแค่นั้นเอง ถอนหญ้าหรือต้นไม้เล็กๆ ที่เราไม่ต้องการออก นี้ต้นกระทือค่ะ ต้นกระทือเป็นพืชสมุนไพร ต้องถอนออกนะคะ ปลูกตรงอื่น คือเขาลามมานะคะ พืชบางชนิดจะเกิดขึ้นเอง เพราะเดิมๆเขาอาจจะเคยอยู่ตรงนี้มาก่อนค่ะ ถอนหญ้าหรือวัชพืชที่ไม่ต้องการออกแล้ว ก็ใช้พลั่วเขี่ยๆดินให้มีความร่วนนิดนึงนะคะ ต้นผักกูดรากไม่ได้ลงลึกค่ะ เราทำหน้าดินให้มีความร่วนในกรณีที่ดินแข็งแบบนี้นะคะ หากดินถมใหม่ดินก็ร่วนดีอยู่แล้วค่ะ สับไปสับมาเพื่อให้ดินร่วน แต่ไปเจอสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ นี่ไงคะ ตัวนี้กัดกินรากไม้นะคะ ต้องนำออกไปจากพื้นที่ เรียกว่ากิ้งกือค่ะ เสร็จแล้วเอาปุ๋ยคอกโรยลงไปบนดินเลยค่ะ ใช้ปุ๋ยคอกเก่าหรือปุ๋ยคอกหมักก็ได้นะคะ หากปุ๋ยคอกเก่าต้องให้หายความร้อน หายจากอาการร้อนก่อนค่ะ คือให้เขาย่อยสลายตัวเองเสร็จแล้ว จึงนำมาโรยลงในดิน หลังจากนั้นใช้พลั่วสับๆให้ปุ๋ยคอกกับดินคลุกเคล้าเข้ากันค่ะ ขุดหลุมเล็กๆ นำต้นพันธุ์ลงปลูกได้เลยนะคะ กลบดินเบาๆ หลังจากนั้น นำน้ำมารดค่ะ ต้นผักกูดชอบดินที่มีความชุ่มชื้น ชอบแดดร่มรำไร หากแดดจัดต้นผักกูดมักจะไม่ค่อยแตกกอนะคะ ไม่จำเป็นต้องรดน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ รดน้ำเช้า เย็น หรือเพิ่มรอบเที่ยงก็ได้ แต่ที่ย่าย่ารดน้ำที่บ้านนะคะ คือรดรอบเช้าและรอบเย็น บางวันก็รดน้ำครั้งเดียวค่ะ ก็แล้วแต่สภาพภูมิอากาศนะคะ แต่ต้องรอเวลานิดนึงกว่าต้นผักกูดของเราจะโตขึ้นมา หลังจากปลูกแล้วเราก็ทำลืมๆนะคะ อย่าเฝ้าดูทุกวัน หากเราเฝ้าดูทุกวันเราจะรู้สึกว่าต้นไม้เราไม่โตค่ะ หากเราทำลืมๆและนานๆสังเกตสักครั้งหนึ่ง ต้นไม้ก็จะโตแปลกตานะคะ และเราก็จะดีใจที่เรามีต้นผักอยู่ที่บ้านค่ะ มีผักเขียวๆอยู่ที่บ้านนะคะ ย่าย่าขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย